พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโยบบทที่ สามสิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า บันทึกว่า นกอินทรีทะยานขึ้นตามบัญชาของเจ้าหรือ ทั้งทำรังของมันบนที่สูง มันอยู่ที่หน้าผาและทำรังของมัน บนชะโงกผาและบนที่เข้มแข็ง มันส่ายหาเหยื่อจากที่นั่น ตาของมันเห็นเหยื่อได้แต่ไกล ข้อคิดจากพระวจนะ เรียนชีวิตจากนกอินทรี หนึ่ง อินทรีบินสูง ทะยานขึ้นสูง วิถีของเราต้องสูงขึ้นทางเดียว สูงในความดี สูงในความชอบธรรม สูงเหนือปัญหาและสถานการณ์ของโลก สอง อินทรีสร้างรังในความเสี่ยง แต่ที่นั่นทำให้มันเข้มแข็งเติบโต ชีวิตของเราต้องไม่กลัวที่จะลำบาก เพราะความลำบากสร้างให้เราเข้มแข็ง สาม อินทรีเห็นเหยื่อแต่ไกล เราต้องมองไกล มองจากที่สูง มองด้วยมุมของพระเจ้า จะได้ภาพที่ชัดเจน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ